สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะ เที่ยงครึ่งนะคะ เจอกับพี่กัลที่จะมาให้สาระความรู้เรื่องของการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ การดูแลตนเองระหว่างตั้งครรภ์คลอด แล้วก็หลังคลอดนะคะ เข้ามาแล้วพี่กัลฝากทักทาย กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจดีๆนะคะ ในการไลฟ์ให้พี่กัลนิดนึงค่ะ ห้าเดือนน้ำหนักน้อยทานนมแม่ล้วนนะคะ มีวิธีอะไรบ้างที่ทำให้น้ำหนักลูกเพิ่มขึ้นอ่าถ้าปรึกษาคุณหมอเนี่ยคุณหมออาจจะเริ่มให้กินข้าวได้หนึ่งมื้อแล้วนะคะ ห้าเดือน แล้วก็คุณแม่อาจจะให้ลูกเป็นกินนมส่วนท้ายนะคะ ซึ่งมีไขมันเนี่ย ไขมันนม นมแม่มีไขมันเยอะ แล้วก็จะทำให้น้ำหนักขึ้นหลับดีนะคะ เอ่อ คุณแม่อาจจะไปดูคลิปแบบวิธีเพิ่มไขมันในน้ำนมแม่ของพี่กัลได้นะ อ่า จะได้มีน้ำนมที่มีไขมันเยอะๆ แล้วก็ลูกกินแล้วก็น้ำหนักจะขึ้นดีนะคะ อย่างถ้าน้องมีความพร้อมเรื่องของการกินข้าวเนี่ยคอฉันแข็งนั่งพอได้นะคะ มีน้ำลายไหล หรือว่าทำท่าอยากกินเวลาเห็นคนอื่นกินอย่างนี้ค่ะ แม่ก็เริ่มป้อนข้าวได้เลยหนึ่งมื้อ เริ่มป้อนข้าวไปเลย ไม่ต้องแบบไปเริ่มที่กล้วยหรือว่าซีรีแลกอะไรนะคะ เป็นข้าวที่มีอาหารห้าหมู่สำหรับเด็ก เราก็ทำอาหารเด็กเลยนะคะ บดละเอียดนะคะ ห้าเดือน น้องทานน้ำน้อยมากๆเลย มีวิธีไหนได้ช่วยได้บ้าง ถ้ากินนมเยอะกินน้ำน้อยไม่ใช่ปัญหาค่ะ ลูกก็จะได้น้ำจากนม หรือว่าน้ำซุปอาหารก็ได้นะคะ ถ้าคิดว่าลูกได้น้ำไม่พอเนี่ย ให้ เอ๊ะ ถ้าเรากังวลว่าลูกได้น้ำไม่พอให้เราอาจจะต้องไปประเมินว่าฉี่เป็นยังไงคะ ฉี่เหลืองเข้มไหมเนาะ ถ้าฉี่เหลืองเข้มแบบนี้ค่ะ เราอาจจะต้องแบบโอเค เราก็ตระหนักแล้วแหละว่า อ่ะ โอเค น้ำไม่พอ อาจจะต้องเพิ่มน้ำในเมนูอาหารก็ได้ ถ้าเขาไม่ชอบกินน้ำเปล่า ก็เป็นน้ำซุปแม่เหมือนกันนะคะ สี่เดือนนะคะ น้องแพรวฟันขึ้นแล้ว เร็วไปไหม มีขึ้นได้ค่ะ สี่เดือนไม่เร็วค่ะ ผลกระทบคือเราจะต้องดูแลเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ต้องดูแลอย่างดีว่าเดี๋ยวฟันผุ แล้วก็ต้องเลิกมื้อดึกด้วย ต้องฝึกเลิกมื้อดึกนะคะ สี่เดือนพาไปเดินเล่นในสวนเด็กเล่นในคอนโดได้ไหม ได้ เอาจริง คือลูกสามเดือนพี่แนะนำว่าต้องพาออกเดินข้างนอกบ้างแล้วล่ะนะคะ ซึ่ง ซึ่งอันนี้อาจจะต้องบอกว่าเราอาจจะเน้นว่าไม่ให้คนอื่นมา มา มา มาคุย มา มาอุ้ม มาสัมผัสลูกเรานะคะ ต้องขอเลย แล้วก็อาจจะต้องแบบ คือเราเองก็อย่าไปยืนคุยกับบางทีเราอดใจไม่ได้เนาะ เวลาออกไป ไปตรงอื่นแล้วไปเจอเพื่อนบ้านหรืออะไรเงี้ย เขาอาจจะมาคุย เราก็พยายามอย่าไปคุยในระยะประชันชิด เราก็ยืนคุยกันห่างๆนะคะ หรือพยายามออกไปช่วงที่ไม่มีคนน่ะ พี่ว่าได้ดี พาไปค่ะ เมื่องั้นแม่เครียดด้วยนะคะ แล้วลูกเองก็ไม่รู้จักกลางวันกลางคืน อยู่กันแต่ในห้อง ยิ่งอยู่ในคอนโดเนาะ เออ อยู่แต่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ โอ้โห พี่ว่าพาไปเดินเล่นนอก นอกห้องอะได้ค่ะ จะทำแบบที่พี่บอกนะคะ แปดเดือนถ่ายแข็งจนมีเลือดซึม ปรับอาหารให้ผักเยอะกินผลไม้เยอะก็ยังไม่ดีขึ้น เกี่ยวกับปริมาณอาหารที่ทานที่ทานไหมคะ ให้น้องเริ่มกินสองมื้อบ้างแล้ว ไม่เกี่ยวกับจำนวนมื้อ แต่รู้ไหมว่าการกินผักกับผลไม้มากเกินไปก็ทำให้ลูกท้องผูกได้ด้วยนะคะ ทีนี้ต้องดูว่าผักกับผลไม้ที่แม่ให้กินเนี่ยเป็นผักประเภทไหน ผักที่ทำให้อึเนี่ยเป็นพวก ผักที่มีกากใยนะคะ ไม่ใช่ผักหัว ถ้าพวกฟักทองมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะอึไม่ค่อยออกนะคะ อึจะเหนียว ต้องกินแบบ อ่า บรอกโคลี กะหล่ำปี เอ๊ย ผักคะน้า ผักบุ้ง ตำลึง อะไรอย่างงี้ เอางี้ลองกินโยเกิร์ตก็ได้ ถ้ากินคิดว่ากินผักผลไม้ที่หลากหลายแล้วนะ แต่ไม่ได้กินผักพวกหัว ถ้ากินผักพวกหัวอยู่อะ พวกฟักทอง พวกมัน อะไรเงี้ย ก็งดก่อนนะคะ แล้วลองให้กินโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ ก็จะช่วยให้ ให้อึง่ายขึ้น สี่ เดือนไปทะเลได้นะคะ ไปกับครอบครัว สิบ คน พักค้างคืนแบบพูลวิลล่าได้ไหม หรือควรพักแบบไหนดี เอ่อ พี่กันแนะนำเลยเนาะ ก็คือถ้าไป สิบ คนเนี่ย เอาจริงๆ ผู้ใหญ่ควรตรวจโควิด เอ ที เค จริงๆ เอ ที เค ตอนนี้มันก็ไม่แพงนะคะ พี่กันนะสั่งซื้อจาก นี่ สั่งซื้อจาก ไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ แต่พี่กันซื้อจริงก็คือใน ในของ ซี เจ อะค่ะ ตกอันละ สี่สิบห้า บาท ซี เจ ออนไลน์นะคะ อันนี้พี่กันซื้อส่งมาถึงบ้านฟรีด้วย แล้วก็เวลาจะไปหาผู้ใหญ่ทิ้งเราก็ตรวจทิ้ง จะไปเที่ยวกันกับเด็กคนอื่นเนี่ยเราก็ตรวจทิ้ง ก็แนะนำว่าผู้ใหญ่เนี่ยควรตรวจซะ เราก็จะได้สบายใจ เพราะว่าทุกผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยมาจากต่างบ้าน นึกออกปะ ค้างคืนแบบพูลวิลล่าได้ไหมดี พูลวิลล่าดี แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องระวังเรื่องของสระว่ายน้ำนิดนึงละกันเนาะ ก็เราคงไม่ปล่อยลูกเล่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพูลวิลล่าแบบมี พี่กันเห็นที่บางที่มันจะมีพูลวิลล่าที่เป็นสระว่ายน้ำในห้องนอนเลยอะค่ะ อันนั้นพี่ไม่ค่อยแนะนำนะ บอกเลย ไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่าก็กลัวลูกไวต่อแตะอีก อันนี้ก็ไม่แนะนำ แต่เกิดเป็นพูลวิลล่าที่มีสระว่ายน้ำข้างนอก แล้วมีคนดูแลเด็ก ไม่ทิ้งลูกไว้อย่างเงี้ยค่ะ โอเค ดีเลยนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ตรวจผู้ใหญ่ที่ไปด้วยกันนะคะ สิบ คน เอ ที เค สักรอบนึงก่อน ก่อนไปเจอกัน ก่อน meeting อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ เออ มั่นใจ แต่ก็ใช่ว่าเราจะการ์ดตก หมายความว่าตรวจ เอ ที เค แล้วทุกคนปกติค่ะพี่กัน ถอดแมสอะไรเงี้ยไม่ใช่ เราก็ยังคงต้องใส่หน้ากากอนามัยอะไรอยู่นะคะ นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ